สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเตาทอดนะคะเฟรนช์ฟรายขนาด 12 ลิตรนะคะ ก็คือมี 2 ช่องนะคะ พร้อมตะแกรง ช่องหนึ่งก็ใส่น้ำมันได้ 6 ลิตรนะคะ มี 2 ช่อง สามารถทอดเฟรนช์ฟรายนักเก็ตไก่ป๊อปหรือไก่ทอดได้นะคะ ดูสิคะก็จะมีปุ่มในการเร่งนะคะ อุณหภูมิสูงสุดก็คือ 200 องศานะคะ ทั้งสองฝั่งเลย แต่จริงๆน้ำมันนะก็แล้วแต่เราว่าจะใส่ประมาณไหนนะคะ แต่ปกติแล้วฝั่งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ได้ จะใส่ได้ 6 ลิตรนะคะสองฝั่งก็เป็น 12 นะคะ ใช้งานดีมากๆนะคะ ใครจะซื้อไว้ใช้ทอดกินที่บ้าน หรือใช้ขายยังได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาลองทอดเฟรนช์ฟรายดูนะคะ ก็โดยการที่เราก็จะหมุนปรับอุณหภูมินะคะ ไปที่อุณหภูมิที่เราต้องการนะคะ ปกติการทอดเฟรนช์ฟรายจะใช้อุณหภูมิประมาณ 177 องศานะคะ เราก็หมุนไปสัก 180 นะคะ จากนั้นเราก็เอาเฟรนช์ฟรายใส่ตะกร้าแล้วก็ลงทอดนะคะ แบบนี้เลย เราก็จะใช้เวลาทอดประมาณ 5 นาที แล้วหลังจาก 5 นาทีเฟรนช์ฟรายก็จะขึ้นมาแบบเหลือง กรอบ ก็เขย่าซะหน่อยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลงทอด ในเตาทอดที่เราซื้อมา น้ำมันก็จะเดือดแบบนี้เลยนะคะ ก็พอถึงเวลาทอดเราก็ยกขึ้นเสร็จปุ๊บนี่ ขึ้นมาเฟรนช์ฟรายก็จะ กล้องอาจจะไม่สวยนะ จริงๆแล้วเฟรนช์ฟรายดูเหลืองกรอบน่าทานมากเลยนะคะ ลองไปซื้อมาใช้ดูนะคะ ใช้ดีมากจริงค่ะ หรือจะซื้อใช้ทำธุรกิจ ก็ได้นะคะ ลองดูโอเค นี่สีสันสวยงามมาก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ